เดี๋ยววันนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรี เนาะเราบรรยายธรรมฟังธรรมกันจบแล้วเนี่ยอาตมามีข้อคิดนิดหนึ่งว่าก่อนที่ศาลจะตัดสินบนบัลลังก์อ่ะ ถ้าเรา นะถ้าเราใช้ ใช้บทสวดมนต์แบบเล็กๆอ่ะเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะคือให้คนได้นั่งสวดมนต์กันสักนิดนึงผมใช้เวลาประมาณสองนาที นะเช่นว่าเนี่ยเรารู้ว่าเรามีกรรมเป็นของตน และตอนที่ตัดสินออกมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ถูกใจเราใช่ไหม อาจจะถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้าง นะคนอาจจะต้องทำใจได้ถ้าเข้าใจว่าเรามีกรรมเป็นที่มาที่ไป ใช่ไหมที่มาก็เป็นกรรมที่จะไปนี่ก็เป็นกรรมที่เราทำไว้เองทั้งหมดเลยจะไปโทษใครทำไมใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ยพระอาจารย์คิดว่านะ ถ้าศาลทุกศาลหรือว่าก่อนเข้าห้องเรียนหรือว่าก่อนจะทำงานทุกหน่วยงานทุกองค์กรทั่วประเทศไทยเลย นะเราเนี่ยปริ้นเป็นหนังสือก็ได้ นะเอาไว้ แล้วก็ให้คนสวดมนต์ ในอย่างน้อยในบทอภินหะปัจจเวกเนี่ย ก็คือให้คนเข้าใจว่ายังไงเราก็ต้องตายเป็นธรรมดาแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาและที่สำคัญเรามี อะไรเป็นของเราเองนะ กรรมเป็นของตัวเอง นะมีกรรมเป็นของเราเอง ฉะนั้นก็ ให้เข้าใจเรื่องกรรมอย่างน้อยๆเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้ว นะขึ้นบัลลังก์ตัดสินแล้วคนจะมีความรู้สึกเออ อาจจะไม่ได้ดังใจเราแต่คงเป็นกรรมของเรานะเราจะทำกรรมแต่ชาติก่อนโน้นหรือว่าเป็นกรรมชาตินี้ก็ไม่รู้ละแต่เป็นกรรมของเราแน่ๆกรรมคือการกระทำ นะฝ่ายที่เป็นคนดีที่ศาลตัดสินออกมาดีก็อาจจะรู้สึกว่า ศาลตัดสินเป็นธรรมแล้วเป็นกรรมดีของเรา ฝ่ายที่ไม่รู้สึกไม่พอใจก็อาจจะรู้สึกว่า เป็นกรรมไม่ดีของเราเราจะไม่โทษใครนะ อย่างนี้โยมนะถ้าหากว่าเนาะเป็นเป็นเล็กๆแล้ววางไว้บนโต๊ะต่างๆเหล่านั้นนะให้คนได้สวดมนต์ซะหน่อยก่อนแล้วก็ตัดสินคดีก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้เข้าใจเรื่องกรรมว่าเราจะต้องอยู่กับกรรมราชทัณฑ์ไม่ใช่กรมไม่ใช่กรมราชทัณฑ์อย่างเดียว นะให้เข้าใจเรื่องกรรมแล้วก็คนก็จะสบายใจขึ้น นะวันนี้ก็บรรยายธรรมกับ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรีนะขอบใจมากๆนะโยมที่โยมตัดสินด้วยความเป็นธรรมแล้วก็เด็กๆของเราเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มีตัวเลขการทำผิดมากขึ้นทุกปีทุกปีก็ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ แต่โยมคงไม่ได้ตัดสินอย่างเดียวโยมให้ความรู้เขาด้วย นะแล้วก็ให้วิธีคิดว่าทำยังไงจะไม่ต้องมาหาเราอ่ะไม่ต้องมาขึ้นศาลอยู่กับเรา เราไม่ได้อยากเจอคุณหรอกใช่ไหมเราไม่ได้อยากเจอคุณเราอยากจะ ให้คุณเนี่ยทำความดีจนไม่ต้องมาถูกตัดสินคดีความประมาณนั้น อ่างั้นวันนี้ก็ข้อคิดเรื่องนี้แล้วกันว่า เรา นะมีกรรมเป็นของตัวเองทำดีเข้าไว้จะได้ไม่ต้องให้ใครเข้ามาชี้ชะตาเราเพราะเราเป็นผู้ชี้ชะตาตัวเองอยู่แล้ว นะก็ขอเจริญพรกับศาลเยาวชนและครอบครัวจันทบุรีวันนี้ เจริญพร